บายๆนะครับ นั่งรถบนทางด่วนวันนี้พานั่งรถเที่ยวกัน นี่ ก็อยู่แถวแถวพระราม9นะครับพระราม9ไปเพชรบุรีนี่แหละ เนี่ยก็ โอ้ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ ข้างหน้าจะมีด่านนะครับด่านค่าเก็บค่าผ่านทาง โอ้ยลายล้อมไปด้วยตึกสูงนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ตึก เยอะมากเลย ถือว่าเป็นดงคอนโดเหมือนกับที่เขาว่าจริงๆนะครับ แต่ผมไม่ได้หันกล้องให้ดูนะครับโอ้ตึกเยอะมากนะครับตรงนี้สวยงามจริงๆ นี่คือทางด่วนนะครับผมจะไปดาวคะนองนะ โอ้เพิ่งจะเห็นกรุงเทพสวยงามก็วันนี้นะครับนี่ ดาวคะนองนี่มันก็ไปได้สองทางนะไปทางขวาก็ได้ทางซ้ายก็ได้นะครับ มาทางนี้ก็จะเห็นตึกใบหยกนะครับโอ้โห ตึกใบหยกนี่สูง 85 ชั้นนะครับ เป็นตึกที่สูงอันดับ 4 นะครับของกรุงเทพเลยฮะ ดาวคะนองบางนานะครับออกซ้าย ดินแดงก็ตรงไป วันนี้อากาศเย็นสบายนะครับไม่มีแดด นำมาฝากกันนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับ บรรยากาศกรุงเทพนะครับ เมืองหลวงของประเทศไทยนะครับนี่คือ ใจกลางเลยนะครับขึ้นทางด่วน นี่ก็เป็นถนนสุขุมวิทนะครับเป็นเส้นทางรถไฟฟ้า สายสุขุมวิทนะ ตรงไปก็ไปดาวคะนองไปท่าเรือบางนานะครับ หรือว่าไปสวนลุม เนี่ยถนนลาดยางนี่มันวิ่งนิ่มจริงๆนะ มันไม่เหมือนถนนคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีตนี่มันวิ่งแล้วมันแข็ง ก็ขึ้นทางด่วนนะครับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ ถนนนี่ต้องบอกว่าไปทางไหนนี่มันโล่งไปหมดนะ ไป ท่าเรือบางนา ให้ออกซ้ายนะครับ ไปดาวคะนองไป แจ้งวัฒนะก็ออกขวา นี่ครับดาวคะนองพระราม9แจ้งวัฒนะไปทางขวานะครับ บางนากับท่าเรือไปทางซ้ายนะ ข้างล่างก็จะเป็นถนนรัชดาภิเษกนะครับเป็น แยกนะครับมีเขาก่อสร้างสะพานข้ามแยกณ ระนองนะ นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับทางด่วน เฉลิมมหานคร รถนี่โล่งจริงๆเลยนะครับ ฝั่งขวานะครับข้างหน้าจะเป็นห้างเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลพระราม 3นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนทางด่วนนะด้านล่างก็จะเป็นถนนรัชดาภิเษกนะครับ นี่ครับดาวคะนองตรงไป พระราม9แจ้งวัฒนะออกซ้ายนะครับผมจะไปทาง พระราม9แจ้งวัฒนะนะจะไปลงสาทร ก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าไปลงไหนได้บ้างนะ ถ้าเราตรงไปทางดาวคะนองเราก็ไปขึ้นสะพานพระราม9นะครับ ไปพระราม2ผมจะไปลงตรงสาทรนะครับ โอ้มองไปทางซ้ายทางขวานี่มันสวยงามจริงๆเลยนะครับ เสียดายว่าผมไม่มีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้ามีกล้อง แอคชั่นอีกสักตัวหนึ่งนี่ ถ่ายบรรยากาศด้านข้างให้ได้ดูอยู่ ผมจะไปลงถนนสาทรนะครับนี่ ทางออกข้างหน้านี้เลย วันนี้กรุงเทพไม่มีแดดนะครับ ถือว่าบรรยากาศสบายๆเลยครับไม่มีแดดเลย บรรยากาศบนทางด่วนนะครับสำหรับคลิปนี้นำมาฝากพี่น้องนะครับ ผมก็จะลงตรงถนนสาทรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกัน ใหม่นะครับคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่อง Bao Rin ด้วยนะครับ สวัสดีครับ